สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจิตพาล้างถ้วย การล้างถ้วยวัดคือการชำระจิตเจ้าของ อ่า บางคนสมัยแต่กี้เนาะ มาแล้วเอาของวัดกลับไป เขาเอิ้นว่าเกิดชาติหน้ารูปชั่วตัวดำ อ่า ชาตินี้รูปชั่วตัวดำแล้ว เราต้องพยายามเฮ็ดให้มันดี บ่แม่นว่ามาเอาของแล้วก็หนี อันนั้นบ่แม่นเด้อ คันไผนับถือศาสนาพุทธ เอาของแล้วอย่าหนี เราต้องใช้หนี้วัดใช้หนี้สงฆ์ อ่า เกิดมารูปชั่วตัวดำ รูปชั่วตัวดำ จิตใจก็ยังบ่มีคำจิตใจก็ยังบ่คิดจะช่วยเหลือเขาเอิ้นว่ารูปชั่วตัวดำ อยากได้อย่างเดียว มันมี มันมี อยากได้อย่างเดียว
บ๊ายบาย เป็นดินแก๊กแก๊กแก๊ก
เกิดมาเกิดมา
สองคนนี่ล่ะตูบุกตูบากนี่น่ะ
เกิดเกิดมาเป็น อ่า หันเฮามาวัดเฮาต้องรู้จักล้างถ้วยล้างจาน เพราะว่าการล้างถ้วยล้างจานคือชำระจิตใจ บางคนมาเอาของซื่อๆ มาเปลี่ยนของซื่อๆ อันนั้นเขาเอิ้นว่าเกิดมารูปชั่วตัวดำ รูปชั่วตัวดำหันไผนับถือศาสนาพุทธได้จิตจากเกิดเลยอยากเว้าให้ฟังว่าหันเฮาเอาของวัดเฮาต้องล้างถ้วยทุกวัน
โอ้ยหลงปันเดียนนี่นะฮะ
ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮากินแล้วเฮาเอาไปกินแล้วเฮาต้องรู้จักล้างถ้วยล้างจาน
ว่าว่าบอก
บ่แม่นว่าอันนี้กูบ่เคยเฮ็ด อันนี้กูบ่เคยเฮ็ด ทุกคนมาวัดต้องเคยเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ
บอกบุญมันจกแล้วปานนี้น้ำเวลาน้ำหลวงพ่อไหลลงนี่มันสิได้เอา
ทุกคนมาวัดต้องเคยเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ
ลงให้น้ำมัน
บางคนนี่มาวัดมาเปลี่ยนอาหารซื่อๆบ่แม่นเด้ มาเอาไปบ่เห็นใจคนอื่นก็บ่แม่นเด้ เคยเอาจั่งใดเอาจั่งซั้นบ่เห็นใจคนอื่นบ่แม่นเด้ อ่านไผนับถือศาสนาพุทธยายจิตอยาก อยากบอกไว้ว่ายายจิตเฮ็ดอันนั้นเนาะค่ะเนาะ ไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน อย่าลืมเด้อค่ะเด้อกลับบ้านทุกครั้ง ดูแลความเรียบร้อยภายในวัด อย่า อย่ามาในลักษณะขโมยอาหารบิณฑบาตบ่ดี เจ้าเอิ้นว่าเกิดมาแล้วยังรูปชั่วตัวดำอยู่บ่เอา เสียงฮ้อ <laughs> เกิดมาแล้วยังรูปชั่วตัวดำไม่เอา ให้มีจิต บ่มีจิต บ่มีจิตเอื้อเฟื้อต่อคนอื่นก็บ่ดีเด้อ ก่อนจะกลับบ้านล้างถ้วยล้างจาน อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ถ้าสมมุติว่าเราเอาอาหารบิณฑบาตแม้กระทั่งนิดเดียว คันเว้า ยายจิตเว้าหมายถึงว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธ แต่ว่าทั่วโลกเราอาจสิมีคนนับถือศาสนาอื่นหลายอย่าง เขาเจ้าก็สิบ่รู้ว่าการคลุกคลีกับวัดเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เกิดมาชาติหน้าย้านลูกชั่วตัวดำเราต้องพากันเฮ็ด
มันสิมีอีกอยู่
แล้วก็รู้จักเอาใจใส่เขามาใส่ใจเรา
มื้อนี้เขาก็เรียกทหารได้มื้อเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
หัวลงอีกสิน่ะ
เออเออเออ
อ่าอ่า
สิลงอันอันเทศ บ่แม่นเพิ่นสิลงอันอำเภอติ
อ่า พูดละแม่
ส่วนล้างถ้วยด้วยกัน ทำบุญ สมัยก่อนเนาะค่ะเนาะสมัยก่อนเขาเจ้ายังบ่ทันได้นั่นมา เอาอาหารบิณฑบาตไปทุกมื้อทุกมื้อแต่ก็บ่ค่อยเฮ็ดผู้เฮ็ดก็ผู้เก่าจั่งซี้นะสมัยนี้บ่ค่อยมี
ใส่ใส่ใส่บ่ของคนมันก็สิ
อากาศเย็นอากาศหนาวเดือนเมษา ศาสนาพุทธอย่าลืมเด้อค่ะเด้อไปวัดใกล้ๆบ้านหั่นล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาพระเพิ่นฉันข้าวเสร็จเราก็เก็บกวาดศาลาล้างถ้วยล้างจานยังกลับบ้าน บ้านเราเอิ้นว่าวัดนี่คือวัดวัดจิตใจเอาใจเขามาใส่ใจเรายายจิตจะเว้าทุกวันทุกวันเพราะว่า มาวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน เราต้องเฮ็ดให้มัน สมกับที่ว่าเรามาวัด มาวัดคือล้างจิตล้างใจเอาแต่ความดีบ้านเราเอิ้นเนาะ เอาแต่ความดีไปวัดอยู่วัดอยู่ว่า อันแต่กี้ยายจิตบ่รู้เด้ว่าขโมยอาหารบิณฑบาตเป็นจั่งใดเพิ่งรู้เพราะว่าขโมยอาหารบิณฑบาตหมายถึงว่าเพิ่น เพิ่นบิณฑบาตมาแล้วถ้าเราเอาไปเราต้องล้างถ้วยล้างจานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพราะว่า อันจั่งซั้นคือการกับขโมย
ล้างสอน
จ้ะ
ล้างสอนใจ
แต่กี้บ่รู้เดะว่าขโมยอาหารบิณฑบาตเป็นจั่งใด เดี๋ยวนี้อีกแนวหนึ่งคือกันเอานี่เราต้องเอาใจใส่เขามาใส่ใจเราเดะ
เอาบ่ว่าดอกยังอยากให้เอา
เอานั่นเพิ่นอยากให้เอาอยู่แต่ว่าให้เจ้ารู้จักล้างถ้วยล้างจานรู้จักเก็บนั่นเก็บนี่บ่มีไผแพงเดะอาหารบิณฑบาตบ่มีไผแพง เพราะว่าแต่ว่าหั้นเราเอาอาหารบิณฑบาตแล้วเพิ่นบิณฑบาตมาแล้วไผเอาก็ได้สาธุอย่างเดียวสาธุนั่น ถ้วยบ่สะอาดวัดบ่เรียบร้อยเราบาปคือเก่าเด้ อาหารทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง แลกด้วยกำลัง มาวัดนี่มันมันมันสิต่างหมู่ตรงที่ว่าแลกด้วยกำลัง แลกด้วยกำลังกำลังแลกเอาหั้นเรา แต่ว่าอยากให้คนมาทุกคน เอาใจเขามาใส่ใจเรา มาช่วยกัน เขาเอิ้นว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วอันนี้แหละยายจิตเฮ็ดไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเว้าสู่กันฟังเพราะว่าศาสนาเฮาสิได้อยู่โดน ศาสนาเฮาสิได้อยู่ อ่าอยากให้ทุกคนมีวัดอยู่ใกล้ๆบ้านให้ไปวัดเจ้าของ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเฮาดูแลความสะอาด อ่าพระเพิ่นฉันแล้วเฮาก็เบิ่งเพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามี อาหารที่เพิ่นบิณฑบาตมาได้เหลือจั่งซี้ หั้นเฮาเอาแล้วแม้กระทั่งขนมก้อนเดียวเฮาต้องอยู่ล้างถ้วยล้างจาน หั้นจั่งซั้นเป็นขโมยอาหารบิณฑบาตเบิด แล้วก็บ่แม่นว่าเอามื้อนี้มื้ออื่นบ่เฮ็ดเดะ ทำทุกวันถ้าวันไหนที่เราเอาต้องทำทุกวัน อีกแนวหนึ่งเอาแล้วต้อง รู้จักเผื่อแผ่ รู้จักเผื่อแผ่หมายความว่า อ่า เฮ็ดเอาใจเขามาใส่ใจเราแหม มื้อนี้คนนั้นมื้อนี้คนนี้แบ่งแบ่งแบ่งบ้านเราเอิ้นแบ่งกันเนาะ มื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะมื้อนี้ล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้วกลับบ้านก่อนนะคะอย่าลืมนะคะเด้อช่อง ยายจิตตาน้อยอิ่มใจ ผู้เฒ่าเล่านิทานไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน ขอบคุณหลายๆค่ะ